พบกับดาวร้ายน้องแชมป์นะครับ รับบทเป็นเจ้าเสือ ลูกของโจรหน้าสิงกับนางอุสา นี่น้องโฟล์คน้องเฟลนะครับ
ลูกโจรหน้าสิง ผมชื่อไอ้เสือ ฝีมือก็เหนือเป็นหนึ่ง เป็นโจรไพรใจถึง มีคนมาพึ่ง พึ่งพาย แต่นึกหมันใจไอ้ตะวัน ก็เพราะว่ามันไม่ปล้น ทั้งที่เป็นลูกโจร หรือมันเป็นคนนอกใจ เจ็บใจแท้ๆ แม่ไม่ให้มันปล้น คงกลัวลูกตนเสี่ยงตาย นี่สมุนโจรทั้งนั้นแหละ แกรู้ไหม
สวัสดีจ้าผมเป็นโจรที่ชอบปล้นชอบจี้ ผมปล้นคนนู้น ผมปล้นคนนี้ มาสิมาดีๆ คนสวย มากับพี่ อย่าอิดออด เดี๋ยวพี่จะให้นอนกอดด้วย
ครับ
ครับ พี่น้อง รู้ ลงอะไร
ฮะจบยังนายเฟล
จบแล้ว
โอ้จบแล้วเอาละไอ้ตัวเล็กเอาโป๊กร้องอะไรเปล่าลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลด้านนู้นด้วยนะครับให้น้องแชมป์เอาร้องเลยหนูเดี๋ยวขอเวลานิดนึงครับ
ได้เลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ได้เลย
ขอบคุณครับ ฮะโอ้ครับผม มาหายายท่านก็ให้รางวัลแล้วครับ อย่าโกง
เอาตอนนี้แชมป์บอกคุณประกิตออกโชว์แล้ว
ประชิดออกโชว์
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยจะ
เฮ้ย
เท่านี้พอไอ้หนูเดี๋ยวเหนื่อย ฉันเองมีชื่อว่าไอ้เสือ เป็นลูกของคุณโจรหน้าสิง บอกตรงๆเลยนะพ่อฉันเนี่ยนะ โอ้โห เป็นคนเจ้าชู้ ลูกนี่ดกเหลือเกิน แต่ไอ้หน้าสวยกับไอ้เสือกเนี่ย ฉันไม่ได้แคร์มันหรอก แต่ที่ฉันสนใจ นั่นคือไอ้ตะวัน ไอ้ตะวันเนี่ยมันจะดูดีกว่าคนอื่นไม่ได้ เพราะว่าทุกวันนี้ไอ้ตะวันมันไม่ยอมออกปล้น ทุกคนภายในถ้ำโจรเนี่ยออกปล้นกันหมด แต่ไอ้ตะวันมีคนเดียวที่มันไม่ออกปล้น วันนี้ยังไงก็แล้วแต่ ฉันไม่ยอมแล้ว จะไปหาไอ้ตะวัน และพาไอ้ตะวันเนี่ยออกปล้นกับฉันให้ได้ ถ้าหากว่ามันไม่ออกปล้นวันนี้ มันกับฉันต้องได้เห็นดีกันแน่ ไป โยกเข้า วัยรุ่น
เอาโยกกันหน่อย เฮ้ย
เกิดมาเป็นดาวร้าย สุดจะอายใครเขา ก็ไม่มีคนเอา แสนเศร้าแสนเซ็ง ก็ไม่หล่อไม่เหลา
เฮ้ย
ก็เพราะเราไม่เจ๋ง
ว้าว
มันจึงไม่มอเมง หาคนเข้าใจก็มีแต่คนเขาด่าว่า หาว่าเราหน้าตาไม่ดี จึงไม่มีรางวัลมาให้ ก็มีแต่คนเขาถากถางว่ารางวัลมันไม่ค่อยได้ จะทำไง มีใครสักคนสงสาร เอ้า ควักแม่ควักแม่ควักแม่ควัก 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 เอ้า ควักแม่ควักแม่ควักแม่ควัก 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 อันแน่ มองกล้องเขาด้วย ฉันไปแล้ว เจอกันใหม่ ครับผม ขอบคุณครับ